รเก้า กษัตริย์พระองค์เดียวในโลกที่ทำให้ทุกคนในสภาคองเกรสลุกขึ้นยืนปรบมือให้ หากพูดถึงพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า หลายคนคงทราบดีว่าพระองค์ไม่ใช่แค่คนในประเทศหรือทวีป แต่แผ่ขจรไปทั่วทั้งโลก ผู้นำระดับสูงและกษัตริย์ทั่วโลก ให้ความเคารพและนับถือแนวคิดแนวปฏิบัติของพระองค์ท่านอย่างหาที่สุดมิได้ มีหลายครั้งที่พระราชดำรัสของพระองค์ได้สะท้อนแนวคิดดีให้กับราษฎรในชาติ และกว้างขวางไปถึงประชาชนเกือบทั่วทั้งโลก และมีอยู่ครั้งหนึ่ง พระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ทำให้สภาคองเกรสลุกขึ้นยืนปรบมือ เพราะเหตุใดนั้นเชิญรับฟัง ครั้งหนึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมีพระราชดำรัสณสภาคองเกรสเมืองวอชิงตันดีซี ประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสาม ใจความสำคัญว่า ขอบใจอเมริกันทุกคนที่ช่วยเหลือเรา เข้าใจว่านี่เป็นความช่วยเหลือด้วยน้ำใจไมตรีระหว่างเพื่อนต่อเพื่อน ที่มีฐานะเสมอกัน หวังว่าสักวันเราจะสามารถพัฒนาตนเองได้ จนเพื่อนไม่ต้องช่วยเหลือเราอีกต่อไป นอกจากนี้พระองค์ยังตรัสถึงเหตุการณ์ที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่เคยมีพระราชสารไปถึงอับราฮัม ลินคอล์น ประธานาธิบดีในขณะนั้น โดยทรงเสนอที่จะส่งช้างเข้าไปช่วยสงครามกลางเมืองของสหรัฐอเมริกา โดยพระองค์ตรัสว่า เรื่องนั้นไม่มีอะไรมากไปกว่าทรงต้องการเสนอสิ่งที่เพื่อนของพระองค์ยังขาดอยู่มิได้มีพระราชประสงค์พระราชทานช้างไปให้อเมริกาช่วยฝ่ายเหนือทำสงครามกับฝ่ายใต้ เพราะช้างสามารถใช้ได้ทั้งการทำสงครามและการสร้างสันติ จะใช้เป็นรถถังก็ได้ ใช้เป็นแทรกเตอร์ก็ได้ ซึ่งท่านก็ทรงมุ่งให้เอาไปใช้เป็นแทรกเตอร์ ช่วยถางพงมากกว่าที่จะเอาไปรบ พระราชดำรัสครั้งนี้เป็นพระราชดำรัสครั้งประวัติศาสตร์ ผู้ฟังทั้งสภาก็ชอบ จนถึงกับลุกขึ้นยืนปรบมือถวายพระเกียรติ